สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกากีตาร์เพลง She is Totally Out of My League นะครับ ไว้โชว์หนุ่มโชว์สาวนะครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่าเนาะที่เป็นเสียงกีตาร์เราจะทาบ capo ช่อง 2 นะครับ เพื่อให้ได้เสียงที่มันคีย์เดียวกันกับต้นฉบับนะครับ เริ่มจากมือขวานะครับ จะเกาเป็นเบส 3 2 1 หยุดนะครับ เอานิ้วมาอุดไว้เบาๆนะครับ หลังจากจบสาย1นะแต่จะปล่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าปล่อยเสียงมันจะลากนะ แต่แนะนำเป็นเบส 3 2 1 แล้วก็หยุดนะครับ ส่วนคอร์ดก็จะเป็นคอร์ดวนทั้งเพลงนะครับ มี 6 คอร์ด เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะว่ากดยังไงบ้าง เริ่มจาก C major 7 นะครับ A minor 7 D minor 7 นะครับ G ครับ E minor 7 แล้วก็ A A อะไรสักอย่าง 7 แล้วกลับไป D minor 7 นะครับ G เล่นรวมๆกันก็จะได้แบบนี้ครับ
เมื่อไรนางฟ้าจะมองดูมาวัดใจเธอต้องการฉันวอนในบนสวรรค์ส่งเธอเป็นของขวัญลงมาหาฉันแม้โลกนี้จะสดใส
ประมาณนี้นะครับ วนยาวๆทั้งเพลงเลย